สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้หลังบ้านStoryจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการชำหน่อตัดสดของเจ้า Colocasia EEsculenta Mojito กันค่ะ ส่วนจะมีวัสดุปลูกอะไรบ้างนั้น มีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หลังบ้านStory สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาดูวิธีการชำหน่อตัดสดของเจ้า Colocasia EEsculenta Mojito กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะใช้วัสดุอะไรบ้างค่ะเพื่อนๆ ส่วนเจ้า esculenta Mojito นี้นะคะ เราได้มาในราคาประมาณ สองพัน บาทนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้เยอะแยะเลยนะคะ ช่วงนี้ ลายก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุปลูกกันค่ะ วัสดุปลูกของเรานะคะ ก็คล้ายๆแบบเดิมเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีทรายที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะ มีหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็กากมะพร้าวสับละเอียดค่ะ หนึ่งส่วนค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้สองคืนค่ะ หินภูเขาไฟค่ะ หนึ่งส่วนค่ะ เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนค่ะ พีทมอสอีกหนึ่งส่วนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ผสมรวมกันค่ะ ไปดูกันเลย พีทมอสค่ะ ใส่ลงไปเลย หินภูเขาไฟค่ะ ทรายที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะ กากมะพร้าวสับละเอียดค่ะ และเพอร์ไลท์ค่ะ ตอนที่เพื่อนๆเทเพอร์ไลท์เพื่อนๆก็ระวังฝุ่นมันฟุ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็สเปรย์ค่ะ เพื่อให้มันไม่ฟุ้งนะคะเพื่อนๆ สเปรย์ลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาทุกอย่างนะคะ ผสมรวมกันค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นำวัสดุปลูกทุกอย่างค่ะ ที่เราเทลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปเช็คดูนะคะว่าเจ้าหน่อของโมฮิโต้นะคะ ที่เราได้มานะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เราก็มาเช็คดูน้องเขานะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราค่อนข้างที่จะได้มาสมบูรณ์เลยนะคะ น้องมาโดยการห่อรากมาอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ สมมติว่าถ้าเพื่อนๆตัดเองนะคะ เราก็จะต้องป้ายปูนแดงตรงนี้นะคะ เพื่อรักษาแผลให้เขา แต่ว่าตรงนี้นะคะ เขาแปะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรอยแดงๆจางๆอยู่นะคะ เพื่อเป็นการรักษารากรักษาแผลเขานะคะ แผลที่ถูกตัดนะคะ ต่อไปเราจะนำน้องเขาไปชำกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆเราใช้กระถางแปดนิ้วนะคะ สีชมพูน่ารักสดใสแบบนี้เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเราก็จะต้องใช้กากมะพร้าวสับเล็กนะคะ ที่แช่น้ำไว้แล้วสองคืนนะคะ เอารองก้นกระถางไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ดินมันหลุดลงไปนะคะ รองก้นไว้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ตักดินปลูกนะคะ นี่ค่ะ ที่เราผสมวัสดุปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปประมาณครึ่งกระถางพอนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาน้องเขานะคะ เจ้าโมฮิโต้ของเรา นี่ค่ะ อ้อลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นไหนนะคะ ที่มันมีใบน้องเขาอ่อนแอแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนได้นะคะ หรือว่าไม่ค่อยสวยงามนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้มีดเล็กๆนะคะ ตัดลงไปในแนวเฉียงนะคะ ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวน้องก็ขึ้นมาใหม่นะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ เพื่อนๆตัดแบบนี้ ใบนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่จริงๆแล้วใบสวยนะคะ แต่ว่าคอเขาเริ่มไม่ค่อยตั้งแล้วนะคะ เราก็สามารถตัดน้องเขาได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ เพื่อนๆตัดในแนวเฉียงแบบนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการแย่งอาหารกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็เอาลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็ตักดิน เพื่อนๆก็เอาน้องเขาตั้งตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาดินลงนี่ค่ะ วัสดุปลูกลงแบบนี้เลย นี่ค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการชำหน่อตัดสดของเจ้า Colocasia EEsculenta Mojito นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำน้องเขาไปพักไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ เพื่อให้น้องเขาฟื้นตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะไม่ยากอย่างที่คิดเลย เหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หลังบ้าน Story ทำคลิปดีๆมาฝากอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หลังบ้าน Story